ชุดนอนนาพร้อมเครื่องเสียง แน่นอนแถววะ
อืม
ต่อสี่แผงมาเข้า ชาร์จเจอร์
อืม
แบตเตอรี่หนึ่งลูก อินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว ต่อเข้าเครื่องเสียงครับ น่าจะ จากวัตต์เนาะ หกพันวัตต์พุ่นตัวนี่
จังหวัด
เครื่องเสียงหกพันวัตต์
เออ
แต่ว่าบ่เปิดแฮงมันก็บ่เป็นหยังดอกวะตัวน้อย ตัวน้อยถึงตัวน้อย
ก็แห้งจังน้อยก็แห้งจังน้อยล่ะกันแห้งก็ได้
แม่นได้อยู่ส่ำนี้
เอ้ มันกลางของมันกลางวะ เฮ็ดมันกลางเนี่ย
ค่อยปรับเสียงเอา
เนี่ย
วัดมิเตอร์มันก่อน ไฟจากแผงที่มา
ดีดี
จะวัดให้เบิ่ง
รับมาอีก
ไฟที่มาจากแผง สี่แผง ร้อยห้าสิบเก้าโวลต์ ไฟจะมาจากแผงหมดเนี่ยสี่สี่แผงนะบ่
อืม อ่าเก้าวนเจ็ดสองร้อย
แม่นเจ็บสองร้อย สองร้อยยี่ก็ใช้พัดลมได้อันนี้
ตัวนี้สองนี่สองร้อยยี่สิบ
แม่นอันนั้นผ่านผ่านตกแปลงไฟนั่นเป็นสองร้อยยี่แล้ว
แต่เอามาเทียบนี่บ่ได้เนาะนั่นเนาะแม่นบ่
อันไหนครับ
แต่เทียบนี่บ่ได้บ่
บ่บ่บ่เข้าบ่เข้า
บ่เขาเลยบ่เห็นบ่เห็นไฟ
แม่นไฟไฟบ่ถึงมัน
มันไฟบ่ถึง ตัวนี้มันก็ร้อยร้อยกว่าเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้มันขึ้นสองร้อยมันก็ มีไฟตอนขึ้นบ่
<laughs> บ่ขึ้น โอเค บ้านวังโพนครับ ตรงนี้ติดอยู่บ้านวังโพนแล้วก็ชุดน้ำบาดาลสี่แผง
ไม่ดอก